สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขเจาะใจลุงหวังงวดวันที่1 ธันวาคม ให้เลขเด่น 7 8 เลขชุด2ตัว 74 75 76 79 84 85 87 89 ชุด3ตัว 8 7 4 เลข8ทิศพิชิตความจนงวดวันที่1 ธันวาคม ให้เลขเด่น 2 3 เลขชุด2ตัว 21 31 24 34 25 35 26 36 27 37 28 38 29 39 20 30 เลขประชานิยม งวดวันที่1 ธันวาคม ให้เลขเด่น 1 3 4 8 เลขชุด2ตัว 10 12 16 17 19 30 32 36 37 39 40 42 46 47 49 80 82 86 87 89 ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน เลขเด่น 2 เข้าหลัก 10 บน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ